สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสุธาขวัญพุทธนะคะ ครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องคำมาตรากอกาค่ะ เด็กๆพร้อมจะเรียนหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามาทบทวนความหมายของมาตรากอกากันก่อนนะคะคำมาตรากอกา หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระ ทั้งสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว และวรรณยุกต์ บางคำอาจมีตัวการัน แต่ต้องไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ ตัวอย่างคำมาตรากอกา คำหนึ่งพยางค์ เช่น ป่า งู บัว คำสองพยางค์ มะลิ กระทะ ลำไย คำสามพยางค์ โหระพา มะละกอ ไดโนเสาร์ ต่อไปเด็กๆมาฝึกอ่านคำมาตรากอกา ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ รู้ไหมคะ เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า โมโห เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ มอโอโม หอโอโห อีกครั้งนะคะ มอโอโม หอโอโห อ่านว่า โมโห คำต่อไปนะคะ อ่านได้ไหมคะ คำนี้ ลองสะกดเองเลยค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่า โทโส ฝึกสะกดกันนะคะ ทอโอโท สอโอโส โทโส เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ คำนี้อ่านว่า โผ เพ สะกดนะคะ ผอ โอ โผ ผอ เอ เพ ไม่ใช่พอพานนะคะ ผอ พึ่ง อีกครั้งนะคะ ผอ โอ โผ ผอ เอ เพ อ่านว่า โผ เพ คำนี้อ่านได้ไหมคะ ลองสะกดดูนะคะ ถอ เอ เถ ถอ ไอ ไถ เถ ไถ เด็กๆ ลองสะกดเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ไข สือ ขอ ไอ ไข สอ อือ สือ ไข สือ เด็กๆ ฝึกสะกดตามตัวหนังสือที่ขึ้นบนจอเลยนะคะ ใครอ่านได้บ้างคะ คำนี้ อ่านเสียงดังเลยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า ถือ สา สะกดนะคะ ถอ อือ ถือ สอ อา สา เด็กๆ ฝึกสะกดตามตัวหนังสือเลยค่ะคำต่อไปนะคะ คำว่า หา เหา สะกดนะคะ หอ อา หา หอ เอา เหา นักเรียนสะกดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หอ อา หา หอ เอา เหา ลองสะกดเองนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คำนี้ล่ะคะเด็กๆ อ่านได้ไหมคะ ลองสะกดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ผอเอาเผา ผออีผี เผา ผี คำนี้อ่านว่า ผอเอาเผา ผออีผี เผา ผี คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า ฝี ไฝ สะกดนะคะ ฝอ อี ฝี ฝอ ไอ ไฝ ฝี ไฝ ฝึกอ่านตามตัวหนังสือนะคะ คำต่อไปนะคะ เอ๊ะ คำนี้อ่านยากไหมคะเด็กๆ ลองสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ขอ ไอ ไข เอก ไข่ ผอ อำ ผำ ไข่ ผำ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอ ไอ ไข เอก ไข่ ผอ อำ ผำ ไข่ ผำ เด็กๆลองฝึกสะกดอีกครั้งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกอ่านคำมาตรากอกา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะอ่านเก่งมากขึ้นค่ะ วันนี้ครูจะฝากงาน ให้นักเรียนไปหาคำมาตรากอกา มีอยู่สามชนิดด้วยกันนะคะ แบบหนึ่งพยางค์ สองพยางค์ และสามพยางค์ ตามตัวอย่างข้างต้นนะคะ ให้นักเรียนทำงานลงในสมุดนะคะ ให้หาชนิดละห้าคำนะคะ ลองทำดูนะคะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ